ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลข จับคู่นะครับเป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็มมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ เป็นหวัดยังไม่ทันหายนะครับ <laughs> รู้สึกว่าเสียงไม่ค่อยออกเลยนะต้องขอขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ดูไปก่อนนะครับก็ท้ายคลิปเขาจะมาแนะนำสูตรนะครับ เลขที่ออกมานะครับสี่ศูนย์ห้านะครับล่างห้าสามนะครับเราใช้ หลายตัวนะครับมาบวกกันก็ได้เลขมากก็ รู้สึกว่าจะเข้ามาที่เก้าสี่และก็หนึ่งสี่นะครับเก้าสี่ หนึ่งสี่นะครับ ด้านนี้ก็เข้ามาที่แปดสามแล้วก็สี่สองนะครับแปดสาม สี่สองนะครับ ด้านนี้ก็เข้ามาที่แปดสามนะครับแล้วก็สามสองนะครับสามสองนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่สามศูนย์นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์ห้านะครับห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์หกแล้วก็หนึ่งห้านะครับตัวเลขอาจจะ หลายชุดหน่อยแต่ก็ยังไม่หลุดนะครับก็น่าติดตามนะครับนี่ก็เข้ามาที่ศูนย์หกนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเข้ามาที่แปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้าล่างหกสี่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็เข้ามาที่ห้าศูนย์นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็นะ เลขที่ออกมานะครับก็คือ แปดศูนย์ห้าล่างศูนย์แปดนะครับ ตอนนี้ผมได้ เพิ่มตัวเลขนะครับเข้ามาที่ศูนย์แปดนะครับตามธรรมดาผมใช้ห้าหกเจ็ดนะครับแต่เพิ่มแต้มเป็นแปดนะครับ กันไว้นะ อันนี้ก็เข้ามาที่สามเก้านะครับ ศูนย์สามเก้าล่างหนึ่งสี่นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ห้าแปดนะครับเข้าล่างนะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกมาหนึ่งเก้าหกนะครับล่างห้าแปดนะครับแล้วเข้าที่ห้าแปดนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ได้มาที่เก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสองนะครับด้านนี้เราก็ได้มาที่สี่หกแปดนะครับ การคำนวณนะครับคำนวณก็หลักการคำนวณของเราก็ใช้ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับมานะครับแล้วก็บวกสี่คงที่นะครับ นี่ก็ใช้ศูนย์นะครับหลักร้อยนะครับศูนย์มาบวกสี่นะครับแล้วก็ได้มาที่เลขสี่นะครับสี่บวกสี่คงที่ก็ได้มาที่แปดและเก้านะครับศูนย์ หนึ่งนะครับ ส่วนสามนะครับ ด้านนี้ก็สี่แล้วก็ลดแต้มมาเป็นสามนะครับ สามแล้วก็บวกสองนะครับเรายกสามมาไว้ก่อนนะครับสามมาไว้ก่อนแล้วก็บวกสองนะครับแล้วก็ได้มาที่ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับ เราเพิ่มแต้มนะครับห้าหกเจ็ดนะครับถ้าเราใช้เลขหกตรงนี้มาก็เก้าหกมันก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมไม่เอาผมเอาห้า ข้ามแต้มนะครับเลยแต้มไปเป็นเจ็ด ห้าหกเจ็ดนะครับ ถ้าเรา ห้าหกเจ็ดนั่นก็ มันก็ได้นะครับแต่ผมไม่เอานะครับเพราะ อาจจะพลาดได้นะครับ มาดูงวดนี้นะครับเราก็ใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยคือเลขหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสี่คงที่นะครับบวกสี่คงที่เราก็ได้มาที่เลขห้านะครับ ห้าบวกสี่นะครับห้าบวกสี่คงที่เราก็ได้มาที่เลขเก้าแล้วก็ศูนย์นะครับหนึ่งและสองนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับยกสี่ลงมานะครับเราลดแต้มมาจากห้าก็เป็นสี่นะครับยกมาก็เป็นเลขสี่ไว้ตรงนี้นะครับ จากสี่มาบวกสองคงที่เราก็ได้มาที่เลขหกนะครับ เพิ่มแต้มก็เป็นเจ็ดและแปดนะครับแต่ผมใช้หกแล้วก็แปดนะครับก็ข้ามแต้มนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าท่านชอบก็จัดเอาเลขเจ็ดมาใส่สักตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าก็ได้นะเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ เมื่อที่แล้วมาก็สมมติว่าเราห้าแล้วหกนะครับก็ได้มาที่หกเก้านะครับ นี้สามมาก็เป็นสี่และห้าเงี้ยนะก็เป็นเลขสี่ก็หาคู่ไม่มีนะครับก็ยัง ก็ยังไม่ยังไม่เข้านะครับ อันนี้สองนะครับเป็นสามมาถ้าสามมาก็ยังไม่มีชุดที่จะใส่กันนะครับก็ ก็ยังไม่เอานะครับ ก็ได้มาดังนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับอันนี้ก็สี่หกแปดนะครับก็ลองไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ แต่ ตัวเลขงวดนี้ก็รู้สึกว่าหกกับเจ็ดนะหกกับเจ็ดสวยดีเหมือนกันนะ น่าจะเอาใส่ไว้สักตัวนะครับหกแล้วก็เป็นเจ็ดไว้นะ ก็เจ็ดมาก็เจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็ ตัวเลขก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับก็ ว่าไปตามสูตรนะครับสูตรเราคลิกเข้ามายังไงก็ว่าไปตามแบบนั้นนะครับ ครับผมได้จับชุดเอาไว้นะครับแต่ผมจัดไม่ชุดเออไม่เต็มนะครับเอาเป็น เน้นๆเอานะครับ ก็มีศูนย์กับหนึ่งนะครับก็มีหกศูนย์หกหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับก็ แล้วก็มาสี่เก้าสี่สองนะครับถ้าจับเต็มก็อาจจะเป็น ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็ลองเอาไป เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นนะครับตัวเลขที่เราจับมาแล้วมันจะเดินต่อหรือไม่ก็ นะก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ เราก็ได้มาที่เก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสองนะครับเก้าศูนย์ หนึ่งสองนะครับ อันนี้ก็ได้สี่ หก เจ็ด แปดนะครับก็ลองเอาเจ็ดใส่ดูเนาะ ถ้าเอาเจ็ดใส่มาก็เลขที่สวยดีก็มี หนึ่ง สอง สามนะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้านะครับก็สวยดีเหมือนกันนะครับก็ลองไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ